สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับตู้ลำโพง ALTO นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว TS 408นะครับตัว TS 410นะครับแล้วก็ตัว TS 412ครับซึ่งตัวนี้มี option พิเศษก็คือมีบลูทูธเข้ามานะครับสามารถ twin ข้ามรุ่นได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าฟังก์ชันนะครับด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับสำหรับตัว TS นะครับ408นะครับ TS 408ก็คือนะครับสเปคตัวนี้นะครับคร่าวๆนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ให้กำลังวัตต์นะครับอยู่ที่ 1,000 วัตต์ RMS นะครับ peak ที่ 2,000 นะครับเป็นระบบ Class D นะครับผมสามารถรองรับบลูทูธได้นะครับผมความดังนะครับอยู่ที่ 130 dB นะครับซึ่งตัวนี้ก็ให้ option มามากมายครับ2 Input นะครับผมตัวนี้ก็จะมี Select นะครับเลือกลายเลือกไมค์ได้นะครับผม2ช่องนะครับผมมี volume แต่ละตัวนะครับ มีโหมด preset ใช้งานนะครับผมฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมด preset เลือกใช้กับตู้ sub นะครับผมว่า ไซส์ขนาดไหนนะครับผมซึ่งตัวนี้ราคา 1 เครื่องนะครับผมอยู่ที่ 11,900 บาทนะครับ 11,900 บาทนะสำหรับตัว TS 408ครับตัวต่อมาครับผมเป็นตัว TS 410นะครับซึ่งตัว TS 410นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนด้านบนนะครับจะเป็นในส่วนของโหมดบลูทูธนะครับสามารถ stereo link ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็สัญญาณ Input นะครับเป็น combo jack นะครับมี2 in นะครับ volume 2ตัวนะครับแต่ละช่องใช้ volume แต่ละตัวตรงนี้นะครับผมมี line in แล้วก็ไมค์นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหมด preset การใช้งานนะครับแล้วก็มีไซส์ตู้ sub นะครับก็จะเป็นในส่วนของ 12 15 แล้วก็ 18 นะครับใช้งานตัวใดเราก็สามารถเลือก preset ใช้งานตามตัวนั้นได้เลยนะครับมี mix out ด้วยนะครับ 13,650 บาทนะสำหรับตัว ALTO นะครับ TS 410นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ 2,000 วัตต์นะครับผมตัวต่อมาครับเป็นตัว TS 412นะครับซึ่งตัวนี้เป็นขนาด 2 นิ้วนะครับตัวนี้อยู่ที่ 2,500 วัตต์นะครับสำหรับด้านหลังนะครับสำหรับตัว TS นะครับ412นะครับผมก็จะมีในส่วนของโหมดบลูทูธเหมือนกันนะครับกับตัว 410 นะครับผมโหมดบลูทูธด้านบนนะครับแล้วก็ช่องไลน์นะครับมี2 Input นะครับเป็น combo jack นะครับมีสวิตช์เลือกไลน์เลือกไมค์นะครับ volume ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ preset ของตู้ sub นะครับผมมี 12 15 18แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นโหมด preset การใช้งานนะครับผมตัวนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ 14,700 บาทนะครับ 14,700 บาทสำหรับตัว TS 412นะครับก็ตู้ลำโพง ALTO นะครับที่ผมแนะนำมานะครับลูกค้าสนใจตัวไหนก็สั่งซื้อได้ที่ร้านฮิปโปนะครับราคาก็อย่างที่ผมแจ้งไปเลยนะครับผม